คลิปนี้เรามาแจกที่พักจังหวัดนครนายกนะคะ ตกคนละแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใครที่มาเที่ยวเขื่อนมาเที่ยวเล่นน้ำตกที่จังหวัดนครนายกนะคะ แนะนำมาที่นี่เลยนภาการ์เด้นโฮมจังหวัดนครนายก ได้พักเป็นบ้านแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่สี่หลังเท่านั้น ครั้งนี้เรานอนเป็นบ้านสีฟ้า หน้าบ้านเนี่ยเป็นระเบียงนะคะ สามารถสั่งหมูกระทะมากินได้เลยนะ เข้าไปในห้องก็จะมีเตียงมีตู้มีทีวีมีแอร์ครบนะคะ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องครัวเนี่ยเขาแยกกับห้องนอนเลย มีตู้เย็นเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกออกไปอีก และที่นี่เขาก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยถือว่าคุ้มเลยนะคะ
ด้วย
กับราคา ห้าร้อย บาท อยู่กันสองคนหารก็ตกคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองที่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องพักริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยแนะนำมาที่นี่เลยต้องห่วงเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะตรงนี้ได้อยู่ในจุดชุมชนนะคะ
ใคร ไม่ ตรง
มีปั๊ม มีเซเว่น มีร้านค้าเพียบ แอบบอกว่าเจ้าของนะคะ ใจดีมาก ก่อนเข้าพักเราก็เห็นรีวิวใน Google เขาบอกว่าเจ้าของใจดีมากให้มะม่วงกลับไปด้วย แล้วก็เป็นตามรีวิวเลยค่ะทุกคน เราได้มะม่วงกลับไปหนึ่งถุง